สบายดีครับสบายดี FC ทุกๆคนเนาะพี่น้องมาพบพ้อกันอีกจักคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ปองว่างมันก็จะมานั่งอัดคลิป ตอบคำถาม แฟนๆตอบคำถาม FC ท่านผู้ชมหลายๆ คนที่อยากรู้อ่า ที่เม่นมาถามไว้เนาะพี่น้องหรือว่า แชทถามเดี๋ยวสาวบรรณาก็จะตอบไว้ในคลิปนี้เลยเนาะ หรือว่าพี่น้องคนใดหรือว่า FC ที่อยากหูเรื่องเล่าวอิหยังต่างๆของสาวบ้านนากะ เม่นไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องมีเวลาสาวบ้านนาก็จะมาอัดคลิปตอบคำถามเนาะ นี่ก็จะบ่เว้าระยะห่างเดี๋ยวเราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยพี่น้อง คำถามจาก FC อ่าทาง เจริญนครเนาะอันพี่ฝนเนาะพี่น้อง อ่าพอดีเพิ่นถามว่า <laughs> เพิ่นจะถามเอ่ยอยู่โรงงานว่าปองกลับบ้านหรือยังเนาะสาวลาวกลับบ้านหรือยังเนาะว่า คือคลิปห่างหายเนาะพี่น้อง <laughs> บางทีคลิปห่างหายก็คือบ่ได้เติมเน็ตนั่นเองเนาะพี่น้อง ก็บ่มีเวลาอัดคลิปหรือว่าเน็ตบ่มีนั่นเองก็คลิปจะห่างหายเนาะ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่เด้อพี่ฝนยังอยู่ยังทำงานอยู่ปกติ แต่ว่าที่บ่ปกติก็คือทำมื้อเว้นมื้อก็มี <laughs> ทำสามมื้อสี่มื้อก็หยุดไปจังซี่เนาะก็บ่ได้ ยังบ่ปกติปานใด <laughs> แต่ว่ายังอยู่กรุงเทพอยู่เนาะยังบ่ทันได้เมือเนาะ ยังทำงานอยู่จ้า ตอบคำถามพี่ฝนแล้วเนาะหนึ่งคำถาม ที่สองเนาะพี่น้องคำถามที่สองก็เพิ่นจะถามว่า สาวบ้านนาพักอยู่กับไผอยู่กันจักคนอยู่บ้านเช่าเนาะ อยู่บ้านเช่าตอนนี้พักอยู่ รวมๆร้านหยังเนี่ยก็ประมาณสี่คนเนาะ สี่คนรวมเจ้าของบ้านเนาะก็จะเป็นหกเนาะ อ่า จะจะอยู่กันคนละห้องเนาะพี่เนาะแต่ว่าในห้องป้องอัปเดตล่าสุดตอนนี้เนาะจะอยู่กันสามคนเนาะจะมีอีกหนึ่งคนมาเพิ่มก็คือ หลานสาวของรัชจังเนาะ <laughs> ก็จะมาเพิ่มอยู่กับเป็นสามคนเนาะตอนนี้อัปเดตล่าสุดเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นคำถามที่สองนะคำถามที่สามก็จะถามว่าค่าห้องแพงบ่ประมาณเท่าใดเนาะ ก็ บ้านใหม่ก็จะบ่แพงแฮงพี่น้อง รวมค่าน้ำค่าไฟเดือนหนึ่งก็จ่ายอยู่ประมาณสามพันสามเนาะ ประมาณนี้เนาะ มีคำถามที่สามแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> สาวบ้านนาก็จะออกอันตอบ ไปที่ละคำถามที่จำได้เนาะพี่น้องถ้าผู้ใดอยากรู้หรือว่าอยากรู้อีหยังเกี่ยวกับสาวบ้านนาอีกอะเม่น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 มาใต้คลิปเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวบ้านนาว่างๆสาวบ้านนาก็จะมาอัดคลิปตอบคำถามเนาะ คำถามที่สี่เนาะพี่น้องบางคนถ้าถามว่า เอ่อ ที่เขามาใหม่หรือบ่อาจจะบ่ได้ติดตามคลิปเฮาหรือว่าเพราะว่าเพิ่นเม่นถามไว้ อ่า เขมรทาง Laos เว้าคือกันกับทางไทยบ่ แต่ว่าเม่นคลิปของรัดจังเนาะพี่น้องอันนี้สาวบ้านนาจึงมาตอบคำถามว่าเว้าคือกันหรือบ่ฮู้เนาะอันเพราะว่าอยู่ทางบ้านก็บ่ค่อยรู้จักปานใดเขมร <laughs> แต่อยู่นี้ จะมาตอบคำถามว่ารัดจังเป็นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะโมเมนเขมรอยู่ลาวเนาะมันเป็นคนไทยแต่ว่าที่เว้าภาษาเขมรได้ก็คือ เป็นภาษาพื้นบ้านนั่นเองเนาะพี่น้องเป็นภาษาพื้นบ้านเป็นภาษาท้องถิ่น ก็จะบอกเป็นภาษาเขมรเนาะแต่จริงๆแล้วเป็นคนไทยเด้อ คำถามที่หาเนาะรัดนางอยู่อยู่ไสเนาะว่า หลายคนเขาจะคิดว่ารัดจังเป็นคนลาว <laughs> แต่จริงๆบ่แม่นเด้อพี่น้อง รัดจังเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษอีสานใต้นั่นเองเนาะรัดจังเป็นคนไทย คนไทยไทยแท้ๆแต่ว่าเพิ่นเป็น อ่าเชื้อสายที่มาจากพุ่นก็บ่ฮู้เนาะอาจจะติดกับเขมรหรือบ่เนาะเพิ่นก็มีภาษาพื้นบ้านเป็นพื้นเพ พื้นบ้านเพิ่นจะเว้าเป็นภาษาเขมรภาษาส่วยเนาะภาษาลาวภาษาไทยรวมๆกันเนาะในหมู่บ้านนะแต่ว่าเป็นคนศรีสะเกษเด้อ คำถามที่หกเนาะสาวบ้านนาจะเฮ็ดงานอยู่ไสเฮ็ดงานอีหยังเนาะเฮ็ดงานอีหยังบ่เฮ็ดงานเป็นสาวโรงงานเด้อพี่น้องเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า เย็บหมวกเนาะพี่น้องบ่แม่นเสื้อผ้าเนาะสาวบ้านนาจะเฮ็ดงานเป็น อ่าเย็บหมวกบ่แม่นเย็บผ้าเนาะมันสิอันเดียวกันบ่ <laughs> บ่ได้เย็บเสื้อผ้าแต่เป็นเย็บหมวกนั่นเองเนาะพี่น้องเป็นสาวโรงงานเด้อ ก็คำถามที่เจ็ดเนาะพี่น้อง รัดจังเฮ็ดงานอยู่ไสเนาะเฮ็ดงานพี่สังเนาะเนาะรัดจัง รัดจังเนาะพี่น้องรัดจังเฮ็ดงานอยู่แถว ศาลาแดงเนาะหรือว่าฝั่งนู่นนะฝั่งนี้ ยังเกาะสีลมฝั่งสีลม รัดจังเป็นสาวร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะผู้ใดไปแถวนั้นก็ไปแวะเวียนอ่าอุดหนุนในเด้อพี่น้องถึงจะเป็นลูกจ้างก็แวะเวียนไปทักทายแล้วเนี่ยอยู่ศาลาแดงซอยหนึ่งอยู่ อ่า ข้างๆโรงแรมเนาะโรงแรมบรรณาลาเนาะเป็นร้านอาหารโทกะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเด้อพี่น้องใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นหรือว่า อยาก อ่าทักทายละจังก็แวะเข้าไปทักทายเพิ่นได้เนาะพี่น้องทำงานเป็นร้านอาหารทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นเด้อ และก็เป็นสาวเสิร์ฟเด้อ คำถามที่แปดเนาะอันสาวบ้านนาเจ้ามีพี่น้องจักคนเนาะพี่พี่น้องรวมๆของสาวบ้านนาก็คือแปดคนเนาะผู้ชายสองคนผู้หญิง หกคนเนาะปองเป็นคนที่หาเนาะ อันนี้เป็นคำถามที่แปดตอบเลยเด้อ คำถามที่เก้าน้องๆอยากจะถามมาว่าสาวบ้านนาเจ้าเฮ็ดคลิป ทำ YouTube มาจักปีแล้วเนาะ สาวบ้านนาทำ YouTube มาประมาณปีกว่าเนาะถ้า อ่าวันที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดธันวาปีปีปีที่แล้วปีนี้ถ้าสามสิบเอ็ดธันวาอีกปีนี้ ก็จะเป็นสองปีเนาะก็จะครบสองปีเนาะพี่น้อง ทำมาเกือบจะครบสองปีเลยเด้อทำมาปีกว่าเด้อ คุณผู้ใหญ่ใจดีทางอยู่ทาง ยู เอส เอ นะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะ ขอบคุณหลายๆ กราบสบายดีทุกๆคนเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องปงปายแล้วก็สบายดี FC สาวบ้านนา สบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเพราะว่าสิ FC ทางไทยหรือว่าทางลาวหรือว่าทาง ต่างประเทศเนาะ สบายดีไปทั่วโลกเลยพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เขามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ้งติ้งติ้งเพื่อติดตามสาวบ้านนานี่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้แหน่เนาะ คลิปนี้ก็จะโบเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องคลิปนี้สาวบ้านนาสิมากล่าว ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาบานีสาวบ้านนาเนาะที่คอยสนับสนุนเรื่อยมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจะเฮ็ดคลิปขึ้นมาเพื่อขอบคุณเพิ่นเนาะขอบคุณที่เพิ่นช่วยเหลือเฮาเนี่ย ยามเฮาตกทุกข์ได้ยากแบบนี้แหละพี่น้องก็บ่มีอิหยังตอบแทนเนาะนอกจากคำว่าขอบคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เออสิว่าไผบ่พี่น้องอันนี้สาวบ้านนาสิบ่เอ่ยชื่อเนาะพี่น้องจะบ่ออกนามเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง ยู เอส อาร์ เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นส่ง ค่าเขาค่าขนมมาให้สาวบ้านนาเนาะพี่น้องกะ เทื่อนี้เป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะที่สองที่สามแล้วกะ บ่ได้เฮ็ดคลิปมาขอบคุณเพิ่นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อจันทร์วันนี้ <laughs> ปองก็สิเฮ็ดคลิปมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทาง นั่นเนาะว่าอ่าขอบคุณหลายๆเด้อขอให้ มีความสุขหลายๆขอให้อายุมั่นขวัญยืนเฮ็ดอิหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ จริงๆแล้วปองก็เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะพี่น้องเรื่องแบบนี้ <laughs> แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเด้อ มีโอกาสดีๆก็ คือสิได้พบพ้อหน้ากันเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ทางไกลแต่ว่าเพิ่นเบิ่งช่อง YouTube แล้วเพิ่นก็เมตตาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแต่ว่าป้องจะบ่เอ่ยชื่อเนาะพี่น้องขออนุญาตบ่เอ่ยชื่อบ่เอ่ยนามแล้วก็ จะบ่เว้าถึงจำนวนเงินนั้นๆเนาะแต่ว่า มันเป็นกำลังใจที่ดี ดีแห้งสำหรับปองเนาะเพราะปอง ตั้งแต่เฮ็ด YouTube มาก็บ่เคยได้เนาะ ถึงมันจะเป็นสิ่งน้อยๆเนาะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับคนเฮ็ด YouTube สำหรับคนที่ ทำงานแบบนี้นะพี่น้องมันมันมันแย่ช่วงนี้เนาะปองก็ ขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นเมตตาเนาะ จริงๆเราเฮ็ด YouTube มันก็ดีอย่างหนึ่งนะพี่น้องเพราะว่าคนหูจักเฮาไกล คนหูจักอยู่ไกลเนาะบ่แม่นคนหูจักหลายแต่ว่าคนหูจักอยู่บ่อนไกลๆจังซี่เนาะ เพิ่นให้เฮาโดยที่บ่ได้หวังผลตอบแทนเนาะ โอ้ยอันนี้ปองซึ้งน้ำใจแฮงเด้อขอบคุณหลายๆนะขอบคุณหลายๆขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ เพิ่นเป็น FC อยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ทาง ยู เอส เอ เนาะเพิ่นก็จะเบิ่งคลิปปองแล้วก็เบิ่งคลิป อ่าน้องๆที่อยู่ในเฮือนเนาะก็สิเบิ่งที่แรกก็จะเบิ่งของน้องสาวสาวลาวคนบ้านนอกเนาะก็จะ มาเบิ่งล่ามมาหอดนี้เพิ่นก็ได้ ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเนาะในทาง ด้าน การเงินแต่ว่า อ่า มันกะบ่หลายดอกพี่น้องแต่ว่า ซึ่งน้ำใจเนาะซึ่งน้ำใจเพิ่นว่าเพราะว่า เพิ่นบ่เคยรู้จักเฮาเนาะเฮาก็บ่เคยรู้จักเพิ่นบ่เคยเห็นหน้าหาตากันเนาะแต่ว่าเพิ่น ให้ความเมตตาปราณีเนาะพี่น้องเว้ามาแล้วมันซึ้ง <laughs> ซึ้งอีหลีเลยพี่น้องว่าบ่อยากออกเนาะแต่ว่าก็จะมีขอบคุณเป็นการส่วนตัวแหละแต่ว่าคลิปนี้นะเฮ็ดมาเพื่ออยากให้เพิ่นอยากให้เพิ่นรู้ว่าจริงว่าความจริงน่ะ ปองก็เว้าในคลิปนี้ ก็สิตัดต่อไปนำพี่น้องเว้าบ่ค่อยเก่งปานใดดอกแต่ว่าเว้าในทางอื่นก็สิแฮงคักกว่าเก่า <laughs> เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งนะคันที่เจอตัวจริงอีหลีนะเนาะคันคันบ่สนิทกันนะคันสนิทกันก็สิเว้าเก่ง <laughs> บางคนก็สิถาม เรื่องค่าใช้จ่ายแต่อันนั้นเพิ่นบ่ถามปานใดเลยว่าเรื่องค่าใช้จ่ายเพิ่นจะ ช่วยเหลือเพิ่นก็คือ ถาม ที่อยู่อิหยังโอนมาให้ให้แบบว่า ให้เลยนะบ่ได้แบบว่า บ่ได้ถามนั่นนี่หลายอย่างเนาะพี่เนาะ ถามแล้วก็คือโอนมาให้แล้วก็แบบว่า ให้ความช่วยเหลือเห็นน้องๆแบบว่า ลำบากช่วงนี้เนาะ คือปองนี่ยอมรับว่าก็ลำบากแต่ว่าบางคนก็บอกว่าให้มองคนอื่นว่าลำบากกว่าเฮาหลาย มันก็ลำบากคนละอย่างบ่พี่น้อง <laughs> คือเฮาอยู่ในจุดจุดนี้นะ ไผบ่อยู่ในจุดจุดที่เฮาอยู่นำก็บ่เข้าใจเนาะพี่น้อง ปัญหาหมมันก็มีหลายต้องมีพักงานไปเป็นเดือนสองเดือนก็คือเจ้าของพักไปเองให้พี่น้องแต่ว่า มันจะมี อ่าค่าใช้จ่ายนะมันบ่ได้หยุดพักงานนำเฮาเนาะ เพราะว่าค่าห้องนี้ป้องกะ ป้าไว้คือเฮาบ่ได้อยู่แต่ว่าเฮาก็ยังเช่าอยู่เฮาก็ต้องจ่ายนะเฮาก็ต้องจ่ายมันมีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือน ในความดีในความมีน้ำใจเนาะเพิ่นกะ ให้ความช่วยเหลือมาเนาะอันนี้ อ่ามื้อเที่ยวก่อนมันก็จะบอกว่า โอนมาให้เป็นค่าอยู่ค่ากินเด้อที่ลงมาจาก ต่างจังหวัดแล้วเนาะที่ลงมาจากศรีสะเกษแล้วมาอยู่มันก็มาอยู่ให้ห้องกะ มากักตัวสิบสี่มื้อนะพี่น้อง กักตัวสิบสี่มื้อก็คือเฮาก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วมันว่าเฮาก็ต้องกินต้องใช้มันก็ให้มาเป็นค่าใช้จ่าย ซื้ออาหารการกินแบบนี้เนาะ แล้วก็เที่ยวที่สองที่สิสิเว้าสู่ฟังนี่ก็คือเพิ่นสิมาแบ่งเบาภาระ ค่าห้องเพิ่นว่าเด้อเพิ่นว่าเนาะจังซี่ <laughs> ดีใจหลายๆพี่น้องเว้าบ่อยากออกเนาะ ตื้นตันเพราะว่า ก็บ่เคยได้ ก็อยากมาเว้าสู่ฟังแชร์ประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมาขอบคุณ น้ำใจงามๆจากเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อบ่มีป้องกับบ่มีอิหยังให้เพราะว่า นอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็จะพัฒนาคลิปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องก็จะเฮ็ดช่อง YouTube อ่าให้พี่น้องแล้วก็ FC ได้เบิ่งไปเรื่อยๆขอบคุณที่สนับสนุนเด้ออ้ายเด้อ ขอบคุณที่เมตตาปราณีเฮาเนาะบางทีคนที่เฮาหูจักกับคนที่เฮาบ่ฮู้จักนะพี่น้อง มันกะบ่ฮู้คือกันใน ในความรู้สึกของปองมันกะ ดีไปคนละแบบเนาะ <laughs> ดีไปคนละแบบบางทีคนที่เฮาหูจัก หรือว่าสนิทอีหลีบางทีก็ช่วยเหลือหยังเฮาบ่ได้ นอกจากคำว่า เอ่อ สู้ๆเป็นกำลังใจให้อันนี้มันก็ดีดีสุดแล้วล่ะพี่น้อง สำหรับ คนที่รู้จักกันเนาะ <laughs> เสียงรถก็สิดังกว่านี้จักหน่อยเนาะบ้านติดถนน บ้านมีรถหลาย แต่ว่าคนที่บ่ฮู้จักเฮาแต่ว่าเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ โดยที่บ่หวังผลตอบแทนหรือว่า บ่หวังสิ่งตอบแทนเนาะพี่น้องอันนี้ป้องซึ้งน้ำใจหลายๆเนาะ ขอบคุณหลายๆเพราะว่า บ่เคยเจอแบบนี้เนาะ ส่วนหลายที่เจอก็คือจะหวังผลนะ <laughs> อันนี้เพิ่นแบบว่า ให้น้องๆช่วยเหลือน้องๆในยามคราวที่เฮาลำบากหรือว่าเพิ่นก็ เมตตาปราณีนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ จริงๆว่าตอนนี้ก็ลำบากบ่การการเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ สุดยอดอีหลีเด้อมันเฮ็ดงานบ่มันก็เฮ็ดได้อยู่เด้อเฮ็ดอยู่ สามมื้อพักไปมื้อหนึ่งแล้วก็ไปเฮ็ดอีกมื้อหนึ่งแล้วก็พักอีกมื้อหนึ่งเนาะ <laughs> ก็สิสลับกันไปเรื่อยๆแบบนี้เนาะพี่น้องงานมันบ่ทันได้คงที่ตอนนี้ งานมันบ่ทันได้มีเนาะ สำหรับคนที่เขาเจ้า มีงานเฮ็ดเงินเดือนปกติแล้วก็ยินดีกับเพิ่นหลายๆเนาะ แต่ว่าป้องนี่จะเฮ็ดงานเป็นรายวันเนาะ สามร้อยนี่กะ แต่ว่าค่ากินนะพี่น้อง มื้อหนึ่งบ่ได้ต่ำกว่าร้อยเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนะ คือทุกอย่างอยู่นี่นะเฮาซื้อเบิด ซื้อทุกอย่างเนาะ เฮาบ่มีผักในสวน <laughs> เฮาบ่มีผักในสวนเฮาก็ซื้อ หมูเห็ดเป็ดไก่อิหยังที่เฮาอยากกินพวกไข่พวกปลาน้ำพริกอิหยังก็เฮาซื้อเบิด ซื้อเบิดทุกอย่างเนาะ แล้วก็ห้องเช่านะ เฮาสิอยู่หรือบ่อยู่แต่คันเฮาได้เช่าไว้แบบนี้เฮาก็ต้องเสียเงิน <laughs> ค่าน้ำค่าไฟเนาะพี่น้อง รวมห้องเช่าบางคนก็ถามว่าห้องเช่ามันแพงเกินไปบ่แต่สำหรับปองมันก็ บ่แพงแฮงดอกเพราะว่าเฮาอยู่กัน หลายคนอยู่ <laughs> ตั้งทำคนอยู่แต่ว่าค่าใช้จ่ายนะบ่ มันก็ได้ช่วยกันเนาะแต่ว่าเพิ่นอ้ายเพิ่นก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาแบ่งปันน้ำใจให้เนาะก็ซึ้งใจหลายๆเนาะก็เลยเฮ็ดคลิปออกมา อ่า ขอบคุณเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องก็สิยินดีกับปองแล้วก็ <laughs> พอไปแล้วก็ดีใจพี่น้องเพราะว่า อยากให้เพิ่นมาเห็นคลิปแล้วก็ อยากขอบคุณเพิ่นเนาะ เพราะว่าปองบ่ทันได้ว่าขอบคุณอย่างเป็นทางการอันนี้ถือว่าเป็นคลิปให้ขอบคุณอย่างเป็นทางการเด้อขอให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองหากินอิหยังก็ขอให้รุ่งให้เรืองขอให้มันหมาน <laughs> ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ คลิปนี้ก็สิบ่เว้าหยังหลายสิเว้าหลายระยะห่างเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เลยไปสิบนาที <laughs> กราบสวัสดีทุกๆคนที่เขามารับชมแล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้ปองตลอดตลอดเนาะพี่น้องถึงว่ายอดวิวตอนนี้ก็สิตก <laughs> ตกแห้งเนาะพี่น้องเนาะคือตอนที่ปองจะมียอดวิวใน YouTube หลายก็คือตอนที่อยู่บ้านเนาะ แต่อยู่บ้านนะ ยอดวิวดีอยู่พี่น้องแต่ว่าการอัพคลิปหรือว่า <laughs> ใช้เวลาอัพคลิปกันแบบว่า เน็ตบ่แห้งหรือจั่งใดอยู่บ้านเนาะมองใส่แบบ บัตรเติมเงินเปลืองเนาะอยู่บ้านเปลืองแห้งอีหลีแหละ คืออยู่นี้เราเติมเป็น รายเดือนเราก็จะอัพไปถึงมันจะช้าแต่ว่ามันก็เสียเป็นรายเดือนไปเลยเนาะ แต่ว่าอยู่บ้านนี่มื้อต่อมื้อเป็นบัตรเติมเงินนะ อยู่บ้านนะ เฮ็ด YouTube มานี่ค่าบัตรเติมเงินยังบ่ได้คืนเลยพี่น้องเฮ็ดไปแบบบางคนก็เฮ็ดไปม่วนม่วน ปองก็ว่าเออเฮ็ดไปม่วนม่วนได้รู้จักหลายคนก็ดีไปอย่างหนึ่งเนาะ อัน คันบ่มี FC หรือว่า คันบ่มี พี่น้องทาง YouTube เขามาเบิ่งเนาะ ป้องอาจสิ บ่รู้จัก เพิ่น บ่รู้จักคนอยู่ต่างประเทศไกลๆก็บ่รู้จักพี่น้องคนไทยหลายๆคนแล้วก็บ่จัก FC ที่อยู่ทางกรุงเทพหรือบ่อยู่ต่างจังหวัดหลายจังหวัดแล้วก็บ่รู้จัก FC ทาง Laos ถ้าบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการเฮ็ด YouTube แล้วก็เป็นข้อดี ที่ได้รู้จักคนดีๆเนาะ รู้จักมิตรรู้จักเพื่อนที่ว่าหวังดีกับเฮาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เขามาเบิ่ง YouTube แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนานี่เด้อ ผู้สาวบ้านๆเนาะพี่น้องก็สิสัญญาว่าอาจสิ ทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะ บ่มีแฮงพู้นแหละเนาะ จะสัญญาว่าสิทำคลิปไปเรื่อยๆขอบคุณทุกคนที่เขามาเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเสมอมาเนาะและที่สำคัญคือขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง ยู เอส เอ เนาะ แล้วก็บ่ลืมเบื้องหลังที่อยู่ในประเทศไทย FC หลายๆคนเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ไปแล้วพี่น้องตื่นตันหลายบ๊ายบาย พอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเด้อ บ๊ายบาย คำถามที่สิบเนาะสาวบ้านนาเจ้าอายุเท่าไดแล้วและสาวบ้านนาก็จะตอบว่าตอนนี้สามสิบ สามสิบสี่เนาะสามสิบสี่ย่างเขาสามสิบห้าแล้วเนาะยี่สิบสามตุลานี้ก็คือ สามห้า สามสิบห้าปีแล้วพี่น้อง <laughs> หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ สามสิบห้าปี ยี่สิบสามตุลาเนาะตอนนี้สามสิบสี่เด้อยังบ่ฮอดสามสิบห้า เป็นไงพี่น้องสำหรับสิบคำถามที่สาวบ้านนามาตอบหวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือว่าหายขอของใจไปหลายๆคนเนาะ อันนี้คือคำถามส่วนหนึ่งที่สาวบ้านนาจำได้แล้วก็เอามาตอบเนาะคำถามใดที่สาวบ้านนายังไม่ทันตอบกะเม่นๆมาใต้คลิปเด้อพี่น้องแหละสาวบ้านนาก็จะมาทยอยตอบคำถามของพี่น้องพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC ของสาวบ้านนาเนาะที่อยากรู้เนาะ โอกาสดีๆสาวบ้านนาก็จะมาอัดคลิปตอบคำถามมื้อนี้นะไปแล้วสิบคำถามหวังว่าจะพอใจในสิ่งที่อยากรู้แล้วก็ เข้าใจในสิ่งที่ตอบไปเนาะ <laughs> บางทีก็ตอบแบบงงๆแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC หลายๆคนที่เขามาติดตามทุกท่านทุก <laughs> บอกไปผู้เดียวก็เกินไปนะพี่น้องติงต่องอะไร <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อที่เขามาติดตามหับชมคลิปของสาวบ้านนาเนาะ แต่ว่าสิหาสาระบ่ค่อยได้นะสำหรับคลิปของสาวบ้านนาจะบ่ค่อยมีสาระปานใดจะเว้าแต่เรื่องของเจ้าของ ขอบคุณหลายๆสำหรับ FC ทุกๆคนแล้วก็ FC ชาวไทยชาว Laos หรือว่าอยู่ต่างประเทศต่าง ทั่วโลก <laughs> ทั่วโลกที่แวะเข้ามาแวะเวียนรับชมคลิปของสาวบ้านนาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สาวบ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันน้อยๆแต่ขอให้ฮักไปนานๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า